มที่ฉันยืนมอง เสี้ยวละอองของความทรงจำ
ใจเย็นค่ะ
อืมนานนานเท่าไร
เนื้อเพลง เดี๋ยวค่ะขอฟินขอฟิน
เรื่องใหม่เรื่องใหม่
เพลงยอม
มันมีขายหรือยังเพลงนี้ พี่ลองโลกที่ไม่น่าอยู่
ขายหรือยัง โลก นอนแนวนอนก็ได้ค่ะ ให้ให้พี่ดูตรงนี้
โอ้ยอ๋อมัน
ไม่ต้องฟังไป
ฉันคนเดิมอ้าวโลกใบเดิมมาจากไหนวะ
อุ้ย ฉันคนเดิมไง
ฉันคนเดิมใช่ไหมไม่เป็นไรหายกันเอาเนื้อเพลงผมไปเปลี่ยนเหมือนกันนะ
เห็นไหม
ฉันคนเดิมกำลังยืนมองเสี้ยวละอองของความทรงจำที่ที่เดิมที่เรานั้นเคยรักกัน รูปใบเดิมที่เคยยืนเคียงเสียงของเธอ ไม่ได้ยินมานานนานนานเท่าไร เหมือนเวลาพาเธอไป ให้เรากลายเป็นเพียงคนไกล โลกใบเดิมไม่น่าอยู่ต่อไป อยากพบเธอ ไม่รู้ว่าเธอจะเอาเนื้อฉันไปทำไม ว่าที่เธอ หายไป เพิ่งจะเข้าใจ รู้ตัว อยากเหมือนเดิม ยังคิดถึงเธอเสมอไม่เคยจะเปลี่ยน หายไป เข้าใจไม่รู้ว่า ว่าฉันนั้นรักเธอ เหลือเกิน
ไปยังเนี่ย
โลกใบเดิมไม่น่าอยู่ ไม่รู้ไอ้มันเลื่อน มันไม่เห็น
ว่าเอาเอาเอาไปไหนนะครับทุกคน นิ่ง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 
เออนี่นี่นี่
One two three รูปใบเดิมที่เธอยืนเคียงเสียงของเธอที่ฉันเคยชินไม่ได้ยินมานานนานนานเท่าไร เหมือนเวลาลักพาเธอไป ให้เรากลายเป็นเพียงคนไกล โลกใบเดิมมันไม่น่าอยู่ต่อไป อยากพบเธอ ไม่รู้ว่าเธอจะคิดเหมือนกันหรือเปล่า โลกที่มันไม่มีสองเรา ว่างเปล่าเหลือเกินเพิ่งรู้ตัว อยากเหมือนเดิม ยังคิดถึงเธอเสมอไม่เคยจะเปลี่ยน วันที่เธอได้ขาดหายไป เพิ่งจะเข้าใจ ให้รู้ว่า ว่าฉันยังรักเธอ เหลือเกิน โลกใบเดิมก็ไม่น่าอยู่ โลกใบเดิมก็ไม่น่าอยู่ โลกใบเดิมก็ไม่น่าอยู่ต่อไป เครียดเลย ไม่เป็นไรนะฮะถือว่าหายกัน บ่อยครั้งที่เนื้อเพลง ของผม ถูกเปลี่ยนไปนะฮะ ก็ถือว่าหายกันนะ อยากฟังเพลงอะไรครับ